สวัสดีครับ เพื่อนๆครับคลิปนี้มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมการ ฉีดพ่น เพลี้ยหอยครับจากการหมัก น้ำใบมะกรูดนะครับ นี่ครับลุงบุญได้ทำการหมักไว้เพื่อนๆก็เห็นแล้วครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็ได้ทำการหมัก ใบมะกรูดเอาไว้ ก็วันนี้จะมาทำการฉีดพ่นกันด้วยกันนะครับ ครับเป็นอย่างไรติดตามไปนะครับ เพื่อนๆครับ เมื่อได้ใบมะกรูดที่ได้ทำการเตรียม หมัก เอาไว้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือใบมะกรูดนะครับ เพื่อที่จะนำไปฉีดพ่น ป้องกัน เพลี้ยหอยนะครับ ก็เตรียม กระบวยเล็กๆนะครับเดี๋ยวกระบวยเล็กๆเมื่อเราต้องการไปฉีดพ่น ทุเรียนต้นเล็กๆนะครับ ก็ไม่ต้อง ไปใส่น้ำเพิ่มนะครับไม่ต้องใส่น้ำเพิ่ม ใบมะกรูดก็พอประมาณครับฉีด ทุเรียนต้นเล็กๆก็ ระวังนะครับ อย่าให้เศษใบ มะกรูดลงไปนะครับป้องกันการฉีดพ่นไม่ออกนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องเติมน้ำเลยนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำ เอาแค่ใบมะกรูดเท่านั้นนะครับ ฉีดพ่นเยอะก็ใช้เยอะนะครับฉีดพ่นน้อยก็ใช้น้อยนะครับ ไม่ต้อง ไปใส่น้ำ อีกนะครับไม่ต้องใส่น้ำอีกครับ นี่เป็นกระบวยที่ลุงบุญใช้ฉีดพ่นอยู่เป็นประจำนะครับ ฉีดพ่น ต้นเล็กๆนะครับ ทุเรียนเล็กๆนี่ครับ เมื่อได้มา เท่านี้แล้วก็ไม่ต้องไปใส่น้ำเพิ่มนะครับ ทีนี้ก็ไปทำการฉีดพ่นได้เลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวจะไปฉีดพ่นด้วยกันครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็ทำการฉีดไป บนใบนะครับ ให้เปียกเลยนะครับ ตอนแรกก็ฉีดบนใบไปให้เปียกก่อนนะครับ จากนั้น ค่อยฉีดใต้ใบนะครับเน้นใต้ใบเลยนะครับ ฉีดพ่นขึ้นด้านบนนะครับ ฉีดให้ เปียกเลยนะครับฉีดให้เปียกเลย เน้นนะครับ ในการฉีดพ่นก็ให้วันเว้นวันนะครับแต่ของลุงบุญนะครับ ติดภารกิจ ต่างจังหวัดใช้มากกว่านะครับการดูแล จึงไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับไม่ได้ฉีดอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็เมื่อเขาดีขึ้นก็ติดธุระก็ กลับมาเป็นอีกนะครับ ไม่ได้ฉีดสม่ำเสมอ แนะนำเพื่อนๆนะครับให้ฉีดสม่ำเสมอนะครับจะดีขึ้นนะครับ ครับไปอีกต้นนะครับ นี่ครับฉีดลงไปบนใบเลยนะครับบนยอด แล้วก็ฉีดด้านล่างครับ เน้นใต้ใบเยอะๆนะครับ เพราะว่า เพลี้ยหอยนะครับก็จะ อยู่ใต้ใบนะครับเน้นอยู่ใต้ใบ จำพวก เพลี้ยไฟไรแดงก็ป้องกันได้นะครับป้องกันได้ นี่ครับ เหรียญต้นเล็กๆนะครับ ที่เริ่มปลูกนะครับ ครับ ฉีดให้เปียกโชกเลยนะครับให้เปียกเลย เนี่ยครับเพื่อป้องกันนะครับเพื่อป้องกัน ฉีด วันเว้นวันได้ยิ่งดีนะครับ ฉีดวันเว้นวันได้ยิ่งดี ของลุงบุญก็ ติดภารกิจแต่วันก่อนก็ ไม่ได้ติดต่อนะครับฉีดไม่ติดต่อก็ เริ่ม กลับมาเป็นหน่วยอีกครั้งนะครับวันก่อนดีขึ้นนะครับ น้ำมะกรูดครับป้องกันได้ดีครับ เพลี้ยไฟไรแดง ก็สามารถป้องกันได้นะครับแมลงนะครับ ก็จะไม่เข้าใกล้นะครับเพราะว่ากลิ่นของ ใบมะกรูดนะครับ เป็น น้ำมันหอมระเหยอยู่ด้วยนะครับ เอาให้เปียกโชกเลยครับ นี่ครับ เราฉีดได้ แบบนี้นะครับ แมลงต่างๆนะครับ ก็ไม่เข้าใกล้ จำพวก เพลี้ยหอยก็จะ ค่อยๆเบาบางลงนะครับ จากที่เคยเป็น เยอะๆก็จะเบาบางลง นี่ครับ แมลงกัดกินใบครับ วันก่อนนะครับ ลุงบุญนำมาฉีดก็ รู้สึกจะดีขึ้นแต่นี่ครับช่วงที่ไปติดภารกิจ ต่างจังหวัดจะ2-3 วันครับเขากลับมากินใหม่นะครับ ก็ฉะนั้นต้องฉีด วันเว้นวันนะครับ ดีครับดีกว่าไปใช้ สารเคมีนะครับ อาจจะเกิดเป็น ยาร้อนขึ้นมาทุเรียนของเราก็จะ มีปัญหาอีกแหละครับ เน้นเป็น น้ำหมักนี่แหละครับจำพวกน้ำใบมะกรูด จะดีมากๆนะครับนี่ครับ หมดแล้วครับหมดแล้วครับ นี่ครับ ก็ หลายต้นก็ ไป ใส่มาอีกนะครับแต่ถ้าไม่กี่ต้นก็ พอที่จะป้องกันได้ครับกลิ่นหอมมากๆครับ กลิ่นหอมมากๆฉีดไปก็กลิ่นก็หอมนะครับ เพราะว่าเป็นใบมะกรูดนะครับ มีกลิ่นมะกรูดหอมออกมา เพลี้ยไฟไรแดงก็จะไม่เข้าใกล้นะครับแมลงต่างๆนะครับ ตัวนี้ รู้สึกว่าจะไม่มีเลยนะครับเพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยหอยต่างๆนะครับ มีบ้างเล็กน้อย แมลงกินใบแค่นั้นเองนะครับแมลงกินใบ ก็แค่2-3 ใบครับ ส่วนต้นนี้นะครับส่วนต้นนี้ วันก่อนดีขึ้นเยอะนะครับ วันก่อนดีขึ้นเยอะแต่ก็ขาดการฉีดติดต่อนะครับ จึงทำให้ มีอาการเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆฉีดติดต่อเลยนะครับวันเว้นวันจะเป็นการดีนะครับ เพลี้ยหอยจะไม่เข้าใกล้นะครับ เพลี้ยไฟไรแดงต่างๆนะครับ แล้วก็มีน้ำมันหอมระเหย ของ มะกรูดอยู่นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเพื่อนๆ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับท้ายนี้ก็ขออวยพรกับเพื่อนๆโชคดีมีความสุขกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ